ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมูลนิธิเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วดีใจมากที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของการอบรมในครั้งนี้ บอกได้เลยว่าหัวใจสำคัญของการเรียนก็คือการคิด ถ้าเราทุกคนสอนการคิดให้กับเด็กๆ เด็กก็จะสามารถนำไปใช้ได้ วันนี้ดิฉันได้รับความรู้เกี่ยวกับการคิดในทุกๆด้าน และดิฉันก็จะขอนำส่วนนี้ไปปรับปรุงไปเพิ่มให้กับนักเรียนของดิฉัน เพื่อเด็กของดิฉัน นักเรียนของดิฉันจะได้เป็นเด็กที่มีคุณภาพ แล้วขอบอกเลยนะคะว่าการทำงานของมูลนิธิทุกๆคนในวันนี้ประทับใจดิฉันมาก ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆครูของประเทศเรา เข้ามาได้รับการอบรม แล้วจะทำให้เด็กของเราเป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นค่ะ